กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับจังหวัดแพร่ เทศบาลเมืองแพร่ และสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่ ขอเชิญร่วมงาน มหัศจรรย์สีสันท่องเที่ยวไทย ต้อนรับสู่ประตูล้านนา เมืองแพร่น่าอยู่
ป๊ะไปแป้ยิ่งแอ่วยิ่งฮักเมืองแป้
สวัสดีครับ ผมฟอร์ดศพชัยไกรยุงเสนนะครับ วันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ ที่บ้านวงบุรีอำเภอเมืองแพร่กับงานป๊ะไปแป้ยิ่งแอ่วยิ่งฮักเมืองแป้นะครับ พบกันแน่นอนนะครับ เพื่อต้อนรับนักวิ่งมาราธอนจากทั่วประเทศเลยนะครับ และเรามาชิลกับผมในดนตรีในสวนนะครับ อย่าลืมนะครับ รับรองว่าม่วนขนาดเจอกันให้ได้นะครับ สวัสดีครับ
ยี่สิบ เมษายน งานมหัศจรรย์ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ณ สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ เก้า จังหวัดแพร่ เดิน วิ่ง มินิมาราธอน ชมสิ่งมหัศจรรย์สีสันเมืองแป้ ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศของผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ หกนาฬิกาเป็นต้นไป มหัศจรรย์สีสันท่องเที่ยวไทย
ป๊ะไปแป้ยิ่งแอ่วยิ่งฮักเมืองแป้